การใช้งานลำโพงคาราโอเกะนะครับ ให้กดเปิดตรงนี้นะครับ
Power on.
พอกดแล้วเนี่ย
Bluetooth mode.
ปุ่มข้างบนยังมีทั้งหมด 8 ปุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นการลดเสียงพวก
Bluetooth connected.
music นะครับ อันนี้เพิ่มเสียงนะครับ ส่วนตัว M นี้ถ้าเกิดเราเสียบพวก device ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างพวก Memory Card Flash Drive หรือต่อตรงนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วตัวนี้ Reverb ก็คือการเพิ่มเสียงลดเสียง Echo นะครับ ส่วนตัวโทนถ้าเกิดเรากดนะครับ มันจะเป็นการปรับเสียงให้เราเป็นเสียงเด็ก เสียงผู้หญิง เสียงผู้ชาย เสียงปีศาจนะครับ ปุ่ม control ที่หน้าลำโพงจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวก control ที่ลำโพงนะครับ สามารถกดเปิดที่ไมโครโฟนอย่างนี้ได้นะครับ พอเปิดแล้วเนี่ย การควบคุมจะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดกดปุ่ม M นี่
Music volume.
จะเป็นการควบคุมเสียงเพลงนะครับ
Reverb volume.
Reverb ก็เป็นพวกเสียง Echo เสียงก้องนะครับ กดบวกกดลบตรงนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มลด ส่วนอันที่3นะครับ ถ้าใช้ในห้องประชุมเราสามารถกดลบเสียงไมค์นะครับ
Mic volume.
อย่างนี้เสียงก็จะเบาละ มันจะมีเสียงตืดถ้าเกิดมันน้อยสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดเพิ่ม มันก็จะดัง อันนี้แล้วแต่เราควบคุมนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นรูปไมโครโฟนตัวนี้ก็คือการปรับเสียงเราเป็นเสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่นะครับ ยก ตัวอย่าง
Magical Voice 1.
ถ้าเกิดเรากดนะครับชายก็จะขึ้นแต่ว่าเสียงเราก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงเด็ก ใครสนใจเล่นหรือติดขัดตรงไหนติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ